พามาชมสวนยามเช้านะครับ แปลงนี้นะครับทำสวน รวมๆนะครับมีนาข้าวก็อยู่ประมาณ สิบห้าไร่นะครับประมาณสิบห้าไร่นะครับ แปลงนี้นะครับผมเพิ่งลงมือทำนะครับประมาณสามเดือนนะครับแต่ว่าต้นไม้บางต้นนะครับปลูกไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลับมาทำนะครับ ที่ผมเคยลง คลิปนะครับ เรื่องการขุดสระนะครับขุดสระ ฟรีโครงการต่างๆนะครับอย่าง สระลูกนี้ก็เป็นสระสมทบ สองพันห้าร้อย นะครับขุดไว้ประมาณ สี่ปีแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งกลับมาปรับ แปลงบูรณาการใหม่ทั้งหมดนะครับมีอยู่สามสระนะครับที่ผมขุดไว้นะ ลูกที่สองแล้วก็ลูกที่สามอยู่เลยบ้านไปนะครับสามลูกเรียงกันนะครับ แล้วก็ปรับแปลงเป็นถนนนะครับสำหรับคนที่จะขุดสระนะครับ ผมแนะนำนะครับว่า ควรจะหลังจากขุดนะครับให้นำ รถไถนะครับมาดันนะครับ ขอบสระนะครับให้กว้างออกไปอีกนะครับ นะค่อยลงมือปลูก ต่างๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่ขุดขึ้นมาถ้าเป็นสระโครงการนะครับ ขอบสระเนี่ยจะสูงนะครับสูงนะครับแล้วก็แคบนะครับ แล้วพอเราปลูกต้นไม้ลงไปนะครับจะแห้งนะครับแห้งแล้งนะครับ พื้นที่ก็แคบนะครับ พอเราดันออกมานะครับพื้นที่เมื่อก่อนจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ผมจ้างรถไถนะครับมาดันนะครับดันออกมานะครับ ให้มาอยู่ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ปรับแปลงนานะครับแปลงนาเหลือไว้นะครับพื้นที่ของผมจริงๆก็ประมาณสิบห้าไร่นะครับแปลงนาผมเหลือไว้ประมาณห้าไร่นะครับประมาณตรงนี้นะครับที่ผมปลูกข้าวโพดนะครับแล้วก็สุด อ่าสุด ตรงที่เป็นต้นไม้นะครับเป็นต้นมะพร้าวนะครับเห็นไหม ตรงนั้นนะครับ อ่าตรงนั้นก็จะเป็น คันนาขนาดใหญ่นะครับถนนรถวิ่งได้นะครับตรงนั้นนะ ในโซนต่างๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นของโครงการนะครับที่มาทำให้นะครับไม่ว่าจะเป็นปรับ นานะครับปรับคันนานะครับขุดสระนะครับขุดคลองนะครับที่ผมเคยลงคลิปนะครับ หลายๆท่านนะครับถ้าทำก็ลองไปศึกษาดูนะครับมันมีโครงการต่างๆนะครับ แล้วก็อย่างเรื่องการปลูก ต้นไม้พันไม้ต่างๆนะครับที่ผมเคยลงนะว่า เน้นปลูกน้อยๆนะครับแล้วก็อดทนรอนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์เองตอนนี้ผมก็เริ่มนะครับ อ่าเริ่มตอนกิ่งนะครับเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะมีกิ่งพันธุ์นะครับออกมาขยายในแปลงนะครับ นะเดี๋ยวพามาดูโซนที่ขุดใหม่โซนนี้นะครับผมขุด ก็เป็นของโครงการเหมือนเดิมโครงการขุดคลองรอบนานะครับผมเอามาขุด พื้นที่ตรงนี้นะครับหนึ่งไร่ประมาณหนึ่งไร่ผมขุดตรงนี้ ให้เป็นคลองล้อมรอบ แล้วก็คันนาขนาดเล็กอยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้เป็นคันนาขนาดใหญ่รถวิ่งได้นะครับ เหตุผลตรงนี้นะครับคือน้ำมันท่วมขังนะครับ ทำนาก็ค่อนข้างจะ ลำบากก็เลยกะว่าจะทำเป็นแปลงทดลองตรงนี้ เลี้ยงปลาในนาข้าวหรือว่าเลี้ยงกบในนาข้าวนะครับ นะ เพราะว่าเราควบคุมน้ำได้นะครับน้ำมานะครับจะเข้าตรงท่อตรงนี้นะครับ ออกมาจากนานะครับเข้ามาลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เมื่อก่อนถ้าไม่มีคลองนี้น้ำจะท่วมนะครับน้ำจะท่วมขัง ไม่ได้ท่วมแบบ อ่า ไม่ไม่มีแม่น้ำใหญ่มาท่วมแต่ว่าเป็นน้ำ ที่ลุ่มต่ำเอาง่ายๆนะก็คือถ้าฝนมานะครับตรงนี้น้ำจะท่วมขังนะครับ ถ้าเราปรับแปลงแบบนี้นะครับ พอน้ำเยอะนะครับเราก็เอาเครื่องสูบน้ำมาตั้งตรงนี้นะครับซึ่งเครื่องสูบน้ำผมก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับก็สูบได้ทั้งวันนะครับเราก็สูบน้ำตรงนี้ให้มันลดลงนะครับน้ำตรงนี้ก็จะไม่ท่วมก็คือสามารถควบคุมน้ำได้นะครับเป็นข้อดีนะแล้วก็เราสามารถเลี้ยงปลาตรงนี้ได้นะครับนะ เดี๋ยวจะใส่ท่อตรงนั้นนะครับเดี๋ยวพาเดินรอบๆดู โซนนี้ผมก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้นะครับ น่าจะประมาณสามปีสี่ปีได้ละนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมเน้นลดต้นทุนคือ เมื่อก่อนผมทำงานอยู่ที่อยุธยานะครับผมก็ เดินทางไปซื้อนะครับ ลูกแก่จากสวนที่นครปฐมนะครับซื้อมาประมาณสองร้อยกว่าลูกนะครับลูกละห้าบาทนะครับจำได้นะแล้วก็เอามาเพาะเองนะครับแล้วก็มาปลูกนะครับนะที่เหลือเห็นเห็นอยู่นะก็คือมาปลูก มาปลูกทิ้งไว้นะครับมันตายแล้วก็ไม่ได้เสียเงิน ลงทุนแพงๆมากมายแต่คราวนี้นะครับบางต้นนะครับที่ผมปลูกทิ้งไว้ได้กินเลยนะครับก็คือมีหลายต้นนะ อ่าแต่ว่าแต่ว่าอยู่อีกโซนหนึ่งอย่างต้นนี้ครับแตกจั่นละนะครับมีมีดอกนะครับมีจั่นแล้วก็เริ่มติดลูกแล้วปีนี้นะครับอันนี้ปลูกทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าสระลูกนี้นะครับผมขุดไว้ประมาณ สามสี่ ปีนะครับน่าประมาณสี่ปีมะพร้าวประมาณสามปีปลูกทิ้งไว้นะครับแต่ปีนี้นะครับกลับมาดูแล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังขุดนะครับยังไม่ถึงเดือนนะครับผมก็ได้นำหน่อกล้วยนะครับขยายมาจากโซนนู้นนะครับหน่อกล้วยที่อยู่ในสวนลดต้นทุนทุกอย่างนะไม่ได้ซื้อนะครับขุดมาปลูกแล้วก็ดึงน้ำจาก น้ำสระนะครับแต่ว่าใช้โซลาร์เซลล์ดึงมามาลดบ้างนะครับบางวันนะครับ ถ้ามีเวลาแปลงนี้นะครับตรงนี้วันหน้าจะเป็นแปลงทดลอง ขนาดเกือบเกือบหนึ่งไร่นะไม่ถึงไร่ก็เกือบเกือบหนึ่งไร่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะ เป็นแปลงทดลองเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ใช้วิธีดำนานะครับผมจะใช้วิธีดำเอานะครับ อ่าก็คือปักต้นกล้านะครับไม่ไม่หว่านนะครับ เพื่อให้ปลาเนี่ยสามารถว่ายเข้ามาในแปลงได้นะครับใน ในนาได้นะนาข้าวนะครับเวลาเรา ต้องการนำปลาออกก็ ปล่อยลงตรงนี้เลยนะครับก็คือสูบน้ำลงนะครับปลาก็จะลงมา อ่าเพราะตรงด้านข้างนะจะเป็นคันนาขนาดเล็กนะครับปลาสามารถวิ่งขึ้นลงได้นะครับ นะ เดี๋ยวมาดูโซนที่ปรับแปลงใหม่ทั้งหมดนะครับที่ผมจะ ลงต้นไม้นะครับหน้าฝนนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนนี้นะครับ ข้อดีของแปลงผมก็คือ ค่อนข้างจะอุ้มน้ำดีนะครับอย่าง ตรงนี้นะครับขุดสระไม่มีน้ำนะแต่ว่า ผมใช้โซลาร์เซลล์สูบจากสระ ที่เป็นสระอ่าสระหลักนะครับสระใหญ่นะครับ สระสมทบนะครับผมดึงน้ำมานะครับเป็น อ่า น่าจะดึงมาประมาณ สี่ห้า วันครั้งหนึ่งนะครับดึงมาใส่ตอนนี้น้ำอยู่ประมาณ ประมาณไม่ถึงเมตรนะครับไม่ถึงเมตรประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซนนะครับผมก็ปล่อยปลานะปล่อยปลาไปนะครับเป็นปลานิลปลาตะเพียน อ่าแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นปลากินพืชนะครับผมลงไปเกือบเกือบ สองพัน นะครับเนี่ย ผมลงไปยังไม่ถึง ไม่ถึงเดือนนะประมาณ สามอาทิตย์ได้นะครับตัวใหญ่แล้วนะครับ เลี้ยงแบบปล่อยเลยนะครับ นะคลองยาวเลยนะครับประมาณแปดสิบเมตรนะครับ ครับ มีหลายแปลงนะครับมีมีหลายคลองนะครับที่ที่ขุดไว้นะครับที่เป็นของโครงการขุดคลองรอบนานะครับผมเอามาขุดปรับแปลงนะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมปลูกมะพร้าวเนี่ย จะปลูก อยู่ลุ่มต่ำประมาณตรงนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีโครงการมาขุดให้นะครับ นะก็จะปลูกบนคันนาเลยนะครับไม่ขึ้นนะครับต้นที่อยู่สูงนะครับเห็นไหมนะ รุ่นเดียวกันนะครับขึ้นแล้วนะครับติดลูกแล้ว แต่ว่าผมปลูกไว้ตรงนี้ประมาณเป็นร้อยต้นนะครับตายเยอะมากแล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมให้แมคโครนะครับตักขึ้นมาตั้งให้นะครับมีทั้งมะม่วงมะพร้าวอะไรต่างๆคือเมื่อก่อนต้องบอกว่าผมไม่ได้อยู่บ้านดูแลสวนโดยตรงนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ตอนปีใหม่นะครับเต็มรูปแบบนะครับกำลังสร้างบ้านสวนนะครับ ก็เดี๋ยวจะ อ่าสามเดือนเนาะสามเดือนได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้คือยังไม่ลงต้นไม้ต้องแจ้งว่าผมยังไม่ลงต้นไม้เลยนะครับอันนี้เป็นไม้เก่าที่ปลูกไว้นะครับแล้วก็ อาจะเป็นโซนไม้ป่าที่ผมปลูกไว้ตรงนั้นนะเล็กๆนะครับ ก็ทุกอย่างนะครับผมเพาะเองจากเมล็ดนะครับ มีไผ่ด้วยนะครับไผ่ก็เพาะเองจากเมล็ดเป็นไผ่สร้างมนนะครับ อยู่โซนนู้นนะครับจะเห็นมองลิบๆนะครับ นะครับสุด สุดอ่าคันคูพอดีนะครับนะจะมีหลายคลองนะครับประมาณเนี่ยนับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าคลองถ้ารวมแปลงนี้ก็จะเป็น อ่าหกคลองนะครับ รวมๆประมาณ สี่ร้อยกว่าเมตรนะครับสี่ร้อยกว่านะครับ นะที่เป็นของโครงการขุดคลองรอบนานะครับมาขุดให้นะครับแล้วก็เลือกปรับแปลงนะครับของโครงการต่างๆหลายท่านมักจะถามว่าเวลาเขามาขุดนะครับเขาจะนำดินเราไปขายไปที่อื่นนะครับ หรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่าไม่มีนะครับ นะครับไม่มีเขาจะขุดขึ้นมานะครับแล้วก็ปรับแปลงนะครับตอนนี้มีหลายโครงการนะครับก็เข้าไปดูกันนะครับตามพื้นที่ต่างๆก็สอบถามนะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้จะเห็นว่ามีปลานะครับ ผมปล่อยลงไปนะ ข้อดีของ อ่าสวนผมก็ เรื่องน้ำนะครับที่ เราสูบมาใส่เนี่ยก็ยังอยู่ได้นะครับผมสูบมาเนี่ยประมาณ สี่ห้า วันละก็ยังลดลงนิดเดียวนะครับประมาณนิ้วมือหนึ่งนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ก็เดือนเมษายนนะครับถือว่าแล้งสุดๆนะครับกลางวันสี่สิบองศา น้ำก็ยังอยู่ได้นะครับไม่แห้งขอดนะครับแล้วปลาก็ ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าผมทดลองมาหลายปีแล้วตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมขุดสระ นี่นะครับ ผมลองดูนะครับว่าขุดสระแล้วน้ำจะ เพียงพอหรือเปล่านะครับ ก็หลังจากขุดนะครับน้ำก็ไม่แห้งหมดนะครับถึงเดือนเมษาที่เห็นมันลดลงมาตรงนี้นะครับผมสูบนะครับสูบมาทั้งใส่คลองเลี้ยงปลาทั้งรดน้ำต้นไม้นะผมเดินสปริงเกอร์ไปนะบางวันเนี่ย สูบทั้งวันนะครับเพราะผมใช้โซลาร์เซลล์นะครับปั๊มจะเดินทั้งวันนะครับผมมีอยู่สามสระนะครับน้ำก็เลยลดลงเยอะนะครับแต่ถ้าเราไม่สูบน้ำจะอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับ ประมาณเมตรเมตรหนึ่งประมาณเมตรกว่านะครับเมตรกว่าเพราะว่าน้ำท่วมหัวนะครับ ตอนนี้น้ำเหลืออยู่ประมาณคอนะครับ แล้วก็มีปลานะที่ผมปล่อยทิ้งไว้นะ เมื่อก่อนไม่ไม่ได้อยู่ดูแลนะครับ แล้วก็กำลังสร้างบ้านนะครับหลังเล็กบ้านบ้านสวนนะครับ ขนาดห้าคูณเจ็ดตารางเมตรนะครับ ทรงหมาแหงนแล้วก็หมดงบไปละผมสร้างเองหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นอันนี้เป็นโรงรถนะครับผมซ่อมรถด้วยนะครับเป็นรถโบราณมีช่องหนึ่งนะเดี๋ยวจะ ติดลิงก์ไว้ให้ดูนะครับเป็นช่องรถโบราณนะที่ผมซ่อมมอเตอร์ไซค์โบราณนะครับ หลายคนถามว่าอยู่จังหวัดอะไรผมอยู่หนองคายนะครับจังหวัดหนองคายแถวแถวอำเภอสะไคนะครับจังหวัดหนองคายนะครับ แปลงตรงนี้ถ้ารวมหมดทั้งผืนทั้งของญาตินะครับ อ ของพี่ชายนะครับก็จะอยู่ประมาณสามสิบไร่ก็คือของพี่ชายจะเป็นสวนปาล์มนะครับส่วน ทางโซนของผมก็จะเป็น ทั้งสวนและไร่นานะครับตอนนี้ผมปรับแปลงใหม่แล้วนะครับ ก็ลดลงมา นาข้าวเหลือประมาณหกไร่ประมาณนั้นนะครับพื้นที่ลุ่มต่ำเหลือห้าไร่แล้วก็ ที่ดอนเหลืออยู่ประมาณหนึ่งไร่นะครับที่เป็นนาข้าวนะ จะเห็นว่าผมปรับเป็นร่องนะ เป็นของโครงการนะครับมาขุดร่องให้นะครับ ขุดร่องนะครับหลายร่องนะครับหลายร่องเลยนะครับไปถึง ต้นไผ่เลยนะครับต้นไผ่ผมก็ทุกอย่างเน้นลดต้นทุนคือเพาะเมล็ดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่กำลัง พัฒนานะครับปรับ นะครับ พื้นที่ขึ้นมานะครับเพื่อใช้ประโยชน์นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ กลาง คูสระนะครับก็จะเป็นทั้งบ่อกบนะครับ บ่อกบ อ่าเล้าไก่อะไรต่างๆนะครับตรงนี้คือผมยังไม่ได้ทำให้มันดีเท่าไหร่นะครับยังไม่ได้ล้อมอะไรต่างๆคือ ใช้รถไถเดินตามนะครับนั่นนะครับ ไถนะครับไถให้ดินร่วนนะครับแล้วเราก็เขี่ยขึ้นมาเขี่ยขึ้นมาแล้วก็ใช้ผ้ายางนะครับปู อันนี้คือ เป็นเดือนสองเดือนละผมไม่ได้สูบน้ำใส่เนื่องจากยังไม่ได้เลี้ยงอะไรนะครับ นะเมื่อก่อนเลี้ยงแหนแดงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเล้าไก่เพิ่งขึ้นเสานะครับ เสาก็เน้นประหยัดนะครับหา เสาเก่านะครับไม้เก่านะครับมาทำนะ ตรงนี้จะเลี้ยงไก่ไข่นะครับไว้กินเองนะครับอย่าไปเลี้ยงขายนะครับ นะ ต้นไม้ก็เริ่มทยอยลงไปนะครับ ทยอยลงไปเป็นแนวนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ผมเลี้ยงทั้งหอยเชอรี่สีทองนะครับ กำลังขยายพันธุ์จะเห็นว่าไข่เต็มเลยนะครับ หลายบ่อแล้วนะครับอยู่บ่ออีกบ่อหนึ่งก็มีตรงนี้ก็จะเป็นปลาหมอนะครับเลี้ยงปลาหมอไว้กินเองนะครับปลาหมอเน้นเลี้ยงในกระชังเนื่องจากถ้าเราปล่อยลงสระ เอาขึ้นมาลำบากนะครับ จับไม่ได้พูดง่ายๆนะแล้วก็บ่อนี้จะเป็นบ่อปลารวมนะครับปลานิลปลาตะเพียนก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็มีปลาบึกด้วยนะครับที่ผมปล่อยลงไปถ้าใครจะปล่อยปลาบึกนะครับเน้นเป็นบึกแท้นะครับอย่าลงบึกหวายเพราะว่าบึกหวาย จะกินปลาเล็กนะครับผมลงบึกแท้ลงไปนะครับประมาณสิบห้าตัวนะครับไม่ลงเยอะนะครับ จะเน้นปลาที่ เรา นำมา กินได้นะครับ อันนี้ผมปลูกผม ปลูกอ่าทั้งมีทั้งหญ้าแล้วก็ มีทั้งผักนะครับมีทั้งผัก ปลูกไว้เลี้ยงไก่นะครับรอรับไก่นะก็คือเดี๋ยวผมจะแปลงตรงเนี้ยนะครับตรงคันคูนะครับทำเล้าไก่ตรงนี้ปุ๊บผมจะล้อมมาตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยไก่มาเลยนะครับให้มากินผักตรงนี้นะครับ นะครับ ไก่ไข่นะครับ ผมมาอยู่สามเดือนต้องแจ้งว่าสามเดือนนะครับถามว่ารายได้รายได้มาจากไหนนะครับผมก็มีงานอยู่นะครับคือซ่อมรถแต่ว่าบางอย่างนะครับอย่างตรงนี้นะครับผมก็ ปลูกนะครับ ก็คือเป็นข้าวโพดนะครับตรงนี้ก็ได้ขายนะสามเดือนได้ขายละนะครับ ลูกค้านี่สั่งประจำแต่ว่าตอนนี้ผมไม่เก็บขาย ผมแจกนะครับแจกญาติพี่น้องนะครับเมื่อวานก็เอาขึ้นมากระสอบถึงก็ แจกจ่ายกันกินไปนะครับปีแรกก็ไม่อยากจะขายอะไรมากมายนะครับแจกจ่ายไปก่อนนะครับถือว่าปูทางนะครับ ถ้าขายนะครับทุกวันนี้นะครับขายง่ายนะครับขายออนไลน์นะครับใน Facebook ต่างๆก็แป๊บเดียวหมดนะครับ ตอนนี้ผมแจกนะครับแจกญาติพี่น้องกินกันไปนะครับ แจกอ่าทั้งชาวบ้านนะครับ คนที่รู้จักอะไรนะครับมาก็ หัก คนละถุงสองถุงนะครับไปนะครับ โซนนู้นก็จะเป็นมะพร้าวมะพร้าวแกงนะครับมะพร้าวกะทินะครับปลูกไว้เป็นแนวนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเหลือนานะครับ พร้อมกับ ปลูกพืชหมุนเวียนนะครับหลังนานะ ในส่วนของพันไม้นะครับในส่วนของกล้าไม้ต่างๆผมก็จะเน้นเพาะเองแบบนี้นะครับเราค่อยๆขยายนะครับ นะเราได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วก็เพาะก่อนแล้วก็มาลงถุงดำเลี้ยงไว้อีกประมาณ เดือนสองเดือนหรือว่าสิบห้าวันแล้วแต่นะครับแล้วแต่อายุของพืชนะครับแล้วก็นำไปปลูกได้นะมีมะพร้าวมีไม้ป่าอะไรต่างๆนะที่ผมเพาะไว้นะครับอันนี้ในส่วนน้อยนะครับเมื่อก่อนผมเพาะเยอะมากนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกผมย้ายกลับมาประมาณสามเดือนนะครับมาอยู่ที่บ้านสามเดือนนะครับ ก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยว อ่ารอดูสามปีนะครับอันนี้สามเดือนนะครับแทงน้ำก็ทำจากโอ่งที่เหลือใช้ในบ้านนะครับ โซนขอบๆนะครับก็จะปลูก ทุกอย่างนะครับปลูกลงไปนะครับยังไม่ขึ้นนะครับเนื่องจากผมปลูกหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งมาดูต้นทุเรียนนะครับ อ่าว่า ทางอีสานจะปลูกได้ไหมนะครับผมลงไปสี่ต้นนะครับ อันดับแรกปลูกกล้วยก่อนเลยนะครับปลูกกล้วยล้อมรอบนะครับ เดินท่อน้ำสปริงเกอร์นะครับขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็ ที่แน่ๆนะครับผมทดลองดูคือปล่อยให้หญ้าขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่รกเกินไปนะครับเพราะว่าจะคุมหน้าดินนะครับ แล้วก็ ผมปลูกใส่หน้าแล้งเลยนะครับปลูกได้ประมาณเดือนกว่าละเริ่มแตกยอดไม่ตายนะครับยังรอดอยู่นะครับ ผมเอารถไถเดินตามนะครับไถเป็นคันคูเล็กๆขึ้นมานะครับ นะเนี่ยต้นนี้ก็ แตกยอดนะผมให้ดูนะครับ นี่คือยอดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับยอดใหม่แตกขึ้นมานะครับ ทดลองปลูกสี่ต้นนะครับสี่ต้นนะครับก็ถือว่า ยังรอดอยู่นะครับยังไม่ตายนะครับ กลางวันนะครับผมบอกเลยว่าสามสิบแปด สามสิบเก้าถึงสี่สิบสององศานะครับพื้นที่แถวนี้นะครับ ก็ได้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับปลูกไว้ก่อน ปลูกกล้วยหลายท่านมองว่าปลูกต้นใหญ่นะครับต้นต้นที่โตแล้วนะครับขุดมาปลูกจะไม่รอดนะครับต้องตัดออกคือตัดต้นออกนะครับให้เหลือตอแล้วเขาจะขึ้นใหม่นะครับแต่ ของผมนำมาตั้งแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ผมปลูกไว้เดือนกว่าแล้วนะครับ ปลูกไว้เดือนกว่าแล้วก็ยังไม่ตายนะสักต้นเลยนะก็ยังอยู่นะครับคือปลูกต้นไม้ผมมองว่าไม่เกี่ยวกับว่าเทคนิคจะปลูกแบบไหนผมมองว่าน้ำเป็นหลักนะครับคือผมเดินท่อมาแบบนี้นะครับ กล้วยก็ อ่าปลูกจากต้นใหญ่เลยครับท่วมหัวเลยนะ ผมไปขุดมานะครับที่ปลูกทิ้งไว้นะครับปีสองปีแล้วนะครับตามคันนานะครับผมขุดขึ้นมานะครับมาปลูกล้อมรอบนะครับก็รอดหมดนะแล้วก็ผมไม่สางใบเนื่องจากว่า หน้านี้เป็นหน้าแล้งนะครับ เราต้องการร่มเงานะครับก็เลยไม่สางใบนะครับแต่ถ้าหน้าฝนก็สางใบนะครับ เพื่อตัดปัญหาเรื่องโรคนะครับ เพราะว่ากล้วยเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องโรคตายพายนะครับ แต่คราวนี้คือนะครับ หลักๆเลยหน้าแล้งนะครับผมต้องการร่มเงาก็เลยไม่ตัดนะครับไม่ตัดเลยนะเทคนิคนะครับของผมเองนะครับ คิดเองนะครับทำเองนะครับผมปลูกล้อมรอบแบบนี้นะครับ แล้วก็ทุเรียนไว้ตรงกลางด้านนี้จะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับที่แดดร้อนมากกลางวันนะครับก็ปลูกไว้นะครับก็ถือว่าทดลองดูสี่ต้นก็ยังอยู่นะครับคืออันนี้ลงลงแปลงขนาดเล็กก่อนนะครับคือทดลองดูทุกอย่างนะลดต้นทุนก็อย่าไป รีบนะครับอย่าไปรีบร้อนเกินไปนะครับเราต้องค่อยๆทำนะครับทดลองดูนะครับอะไรที่เรายังไม่เคยนะครับ นะครับ เห็นหลายท่านปลูกแล้วบอกว่าไม่รอดยังไงก็ไม่รอดตายหมดนะครับเราก็อย่าเพิ่งไปลง เป็นร้อยต้นนะครับเพราะมันแพงนะครับต้นพันธุ์ก็ค่อนข้างจะแพงแล้วก็ทดลองดูปลูกจาก น้อยๆนะครับ สองสามต้นดูก่อนนะครับแล้วก็ ลองศึกษานะครับพฤติกรรมของต้นไม้นะครับว่าทนแดดทนร้อนทนฝนอะไรต่างๆนะครับหน้าฝนหน้าร้อนเขาอยู่อย่างไรนะครับนะ ตอนนี้ผมก็ปล่อยให้หญ้าขึ้นนะครับ เพราะว่าให้หญ้าคลุมดินนะอันนี้ก็แตกยอดใหม่นะครับตอนที่เอามาก็ ต้นค่อนข้างโทรมนะครับซื้อผมซื้อต้นที่ไม่สวยนะพูดตรงๆนะซื้อต้นที่ราคาถูกมาทดลองนะครับ แล้วก็รอบๆนะครับ อ่าลูกนี้จะเป็นลูกที่สามนะครับสระน้ำ บ่อนี้เป็นบ่อปลาดุกนะครับบิ๊กอุยนะครับปล่อยลงไปพันกว่านะครับพันกว่าตัวนะครับ นะแล้วก็กระชังก็จะเป็น กระชังเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับขยายพันธุ์นะครับ อาจะเป็นบ้านหลังเล็กสร้างขึ้นมายังไม่เสร็จนะครับงบหมดนะครับทำเองหมดนะครับ แจ้งว่าผมไม่ใช่ช่างสร้างก่อสร้างนะครับแต่ว่าทำเองหมดนะครับเดี๋ยววันหน้าจะรีวิวบ้านนะครับให้ดูนะครับตอนนี้งบหมดนะครับทำเป็นห้องก่อนเพื่ออยู่อาศัยก่อนนะครับแล้วก็ วันหน้าจะต่อมาข้างหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ อ่าต้องต่อไปด้านข้างอีกนะครับนะตอนนี้งบหมด ตรงนี้จะเป็นโรงรถนะครับเดี๋ยววันหน้าผมจะรีวิวนะครับงานซ่อมรถโบราณของผมนะครับที่จอดอยู่นะครับผมมีงานในเพจเยอะมากนะครับ งานซ่อมรถมอเตอร์ไซค์โบราณนะครับแล้วก็เอาเวลาว่างมาทำสวนตรงนี้นะครับ นะ แตงลูกนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับอันนี้ปลูกจากเมล็ดนะครับปลูกจากเมล็ด คือทำหลุมนะครับหลายท่านจะเคยได้ยินหลุมพอเพียงนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเรียกว่าหลุมขยะนะครับหลุมขยะ มีอะไรก็มาเทเทเทลงไปก่อนนะครับนี่ก็หลายลูกเลยนะครับหลุมเดียวนะครับนะ แล้วก็นำเมล็ดนะครับที่เราซื้อมากินนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับเทลงไปเลยนะครับมันเกิดเองนะครับนี่เกิดเยอะมากนะครับมีทั้งมะเขือเทศแตงไทยมี หลายอย่างนะครับเกิดขึ้นในตรงนี้นะครับบางอย่างก็ถอนลงไปปลูกนะครับอย่างเช่นพวกพริกพวกอะไรนะครับผมก็ถอนไปเยอะมากนะครับเรียกว่าหลุมขยะนะครับผมไม่ได้เรียกหลุมพอเพียงนะครับ ปลูกต้นไม้หน้าแล้งนะครับก็ดูเอานะครับอยู่ที่น้ำนะครับเราดูแลนะ พริกอะไรต่างๆนะครับมะเขือนี่ลูกใหญ่มากเดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมปลูกไว้ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยจะเก็บกินนะครับคือผมจะเน้นเก็บเมล็ดพันธุ์เนื่องจาก เรา บางอย่างเนี่ยเราไปขอมานะครับตามที่ต่างๆแล้วก็มาปลูกนะอย่างมะเขือนะครับมะเขือเนี่ยมะเขือม่วงลูกใหญ่นะ ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับผมไปขอมาก็ ดกมากประมาณสิบกว่าลูกนะข้างในนะครับ ก็ปล่อยให้เขาแก่นะครับแก่แล้วก็เราทำเป็นต้นพันธุ์ก่อนนะครับนะ ต้นเนี้ยนะครับผมเก็บไปแล้วนะครับประมาณสิบกว่าลูกนะ มะเขือลายลูกใหญ่มากอันนี้เหลือนะครับผมเก็บไปเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับเยอะมากนะ ผมยังไม่เก็บกินนะครับปีแรกนะ อันนี้ปลูกเป็นแนวนะครับปลูกเป็นแนว เรียกว่าแนวรั้วก็ว่าได้นะครับ ต้องบอกว่าผมกลับมาอยู่บ้านสามเดือนนะครับ เราก็ทำอะไรที่มัน เรียกว่าปรับที่ปรับทางไปก่อนนะครับนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น บ่อเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับเราขยายพันธุ์เองนะครับผมได้มาไม่กี่ตัวนะครับน่าจะประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวนะครับแล้วก็มาขยายพันธุ์เองผมเลี้ยงมา ก็เต็มที่ก็ประมาณสามเดือนนะครับไม่ถึงสามเดือนด้วยซ้ำนะครับเริ่มออกไข่ คืออันนี้เก็บไปนะครับเก็บไปอีกบ่อหนึ่งนะครับไปขยายพันธุ์นะครับ นี่ก็เริ่มขึ้นมาไข่เยอะมากครับ สิ่งที่เขากินนะครับมันเป็นอะไรที่ง่ายมากอย่างเช่น พืชผักนะครับต่างๆยอดมันอะไรต่างๆนะผมมองว่า ง่ายกว่าเลี้ยงปลานะครับเนื่องจากปลาเราต้องซื้อนะครับ หัวอาหารนะครับมาเลี้ยงเขาแต่นี่ครับเดินตามท้องไร่ท้องนานะครับ แถวเนี้ยปลูกมันปลูกก็เยอะมากนะครับผมก็ไปขอเข้ามานะครับเนี่ยผมเอาลงเป็นรถนะครับรถก็คืออ่ารถพ่วงหนึ่งนะครับสองวันนะครับเหลือแบบนี้เลยนะครับกลางคืนจะขึ้นมาแบบเต็มเลยนะครับ ตักออกไปมั่งนะครับอันนี้ตักขยายออกไปนะครับ อ่ารุ่นลูกนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นรุ่นลูกเขาขึ้นมานะครับเห็นไหม เป็นเชอรี่สีทองพันธุ์เปลือกดำนะครับข้อดีของพันธุ์นี้นะครับ ลูกใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็ อ่าค่อนข้างที่จะ ขยายพันธุ์ได้เร็วเร็วกว่าสีทองที่เป็นตัวทองเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็คือเนื้อทองเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เยอะมากนะครับ อันนี้เป็นรุ่นลูกนะครับ รุ่นพ่อแม่พันธุ์ก็จะเป็นตัวขนาดใหญ่ตัวนั้นนะ ไม่ถึงห้าสิบตัวนะผมจำได้ประมาณสี่สิบตัวผมได้มานะเลี้ยงประมาณสามเดือนนะครับทุกอย่างถ้าเราเน้นลดต้นทุนนะครับอย่าไป ซื้ออะไรที่มันแพงๆทีเดียวนะครับเยอะๆนะครับ มาเลี้ยงหรือว่ามาปลูกนะครับเราเน้นอดทนรอนะครับขยายพันธุ์เองในบ่อนี้ก็เยอะมากนะครับตัวเล็กๆแต่มองไม่เห็นนะครับเยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับ ขยายออกมานะครับกลางคืนนะครับต้องมาดูกลางคืนเดี๋ยวผมจะลง ให้ดูอีกทีหนึ่งรีวิวนะครับแต่เป็นกลางคืนเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูนะครับ